ผู้หญิงทำมาหากิน
ร่วมทำมาหากินโดย สบู่วิพาดา วิตามินซีและอ ี
ใจเย็นๆนะจ๊ะลูกค้าทุกคนใจเย็น มาเลยมาเลยอ้าวคิวที่90 91มาเลยจ้า
92 92ค่ะ92ค่ะ
อ้าว90 91ไม่อยู่เหรอ
ไม่รู้ไปไหนค่ะไม่รู้ไปไหนเนี่ย92อยู่
อ๋องั้นมาก่อนได้มาก่อนได้
ได้
เดี๋ยวอะไรอะไร90 91 91อะไร
2เธอชื่อเธอหายไปไหนสองคน
แน่นอนก็ต้องตามคิวสิยะ
ฉันได้ไม่ได้เธอหายไปฉันอยู่ตรงนี้ฉันรออยู่
ฉันแค่ไปเยี่ยวมันแป๊บเดียวเนี่ย
ก็ไปเยี่ยวที่ฉันรออยู่
เน่พอหยุดนะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเดี๋ยวฉันเคลียร์กับอีนี่ก่อนแป๊บนึง จะไม่ได้ไง
มารยาทมีไหมมารยาทอะ
มารยาทฉันไม่มี
ไม่มีเหรอ
มีมารยาท
ต้องไปซื้อหนังสือมารยาท
ชื่ออะไรชื่ออะไรชื่ออะไร
จกจก
โจโจอ๋อ มึงนี่เองโทรไปหาผัวกูบ่อยมาก
ก็โทรผิดไป
อย่าเลยถ้าบอกว่าคิวอันนี้คิวพี่นุ้ยนะคิวพี่นุ้ยนะอ้างคิวอ้างงานอย่า ไปจัดการเลย
พอแล้ว พอแล้วพอแล้ว
แต่ขนมจีน
เธอสองคนเบอร์90 91ในเมื่อเธอไม่อยู่ตอนที่ถึงคิวเธอมันก็ต้องข้ามไปก่อนเข้าใจ
อ้าวพรุ่งนี้ไว้มาเหนียวเลย
รอสิรอลูกค้าไปเยี่ยวแป๊บเดียวเนี่ยเฮ้ยอย่างนี้ยังไงอายมันต้องตบนะเว้ยงานนี้ไม่ต้องตบนะ
เอาไว้ทำไมล่ะ
เฮ้ยเราเอาไว้ทำไมล่ะ
ไป
ใจเย็นๆใจเย็นๆอะไรกัน
คุณแม่คะหนูกับเพื่อนเนี่ยกับไฮเนี่ยนะ
ไปเข้าห้องน้ำมา
ใช่
ฉันได้ยินทุกอย่างแล้วไปแกไปทำงานไปชงน้ำไปชงน้ำและเนี่ยมายืนรออะไรกัน ไม่ต้องรอแล้วไป ไอ้กางเกงแดงด้วยไอ้กางเกงแดงด้วยแกมีใบคิวกับเขา
แม่
อยากออก
อันธพาลด้วยอันธพาลด้วย
เนี่ยก็ให้ทุกคนไปยกเว้นน้องกางเกงแดงให้เขาอยู่ไม่ได้เหรอ
เขาชอบออก tv มาก
เขาชอบจะออก tv
ให้ไปอยู่ปลายแถวก็เอามาเดี๋ยวมาเปิดรายการด้วยกันก่อนสวัสดีค่ะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ
ผู้หญิงทำมาหากิน
แนะนำให้ทุกคนรู้จักนี่เจ๊แหม่มนะคะเจ๊แหม่มค่ะ
สวัสดีค่ะ
เจ๊แหม่ม
ขนมจีนที่ขายดีที่สุดในนครปฐมค่ะขายดีจนได้รับบัตรคิวเหมือนเมื่อกี้เลยเมื่อกี้คือเหตุการณ์จริงๆไหมเจ๊แหม่มค่ะเคยเกิดขึ้น คนหนึ่งรอประมาณชั่วโมงได้ไหม
ชั่วโมงมีชั่วโมง
บัตรคิวเจ๊แหม่มมีทั้งหมดกี่คิว
100 กว่าคิวที่ทำไว้นะ
พอไหม
ก็พออยู่แต่ว่าเดี๋ยวก็เขาก็นั่นมาเรื่อยๆอ่ะแบบพอนั่น
ก็วนกันนะ
แต่ว่าเคยรอนานถึงขนาดเป็นชั่วโมงก็มี
ชั่วโมงกว่าชั่วโมงกว่าเขาจับเวลา
แล้วทำไมมีใบคิวแล้วเขายังตีกันอย่างนี้อีกเหรอ
คือแบบว่า คนแต่ละคนที่มานะบางทีคนหายไปอย่างเงี้ย เขาก็เราก็จะเอาคนที่ว่า
มาอยู่
ต่อมาเลย
เหมือนเมื่อกี้เลย
มันรอไม่ได้นะ
มันรอไม่ได้ไงมันรอไม่ได้
แต่ไม่ถึงขั้นตกนะไม่ถึงขั้นตกกัน
เมื่อกี้เราแค่จำลองเกินไปนิดนึงเกินไปนิดนึงแล้วมาดูกันว่าขนมจีนมีทั้งหมดมีกี่แบบ
มีอะไรบ้าง
น้ำจะเป็นน้ำเดียวนะคะ
น้ำเดียวค่ะ
น้ำยาป่า
น้ำแกงป่า
น้ำแกงป่าใช่นอกนั้นถ้าอยากใส่อะไรเรามีให้เลือกอันนี้เป็นลูกชิ้นปลากายและอันนี้เป็น
เนื้อปลา
เนื้อปลา
และอันนี้เป็น
ขาไก่
ขาไก่และอันนี้ที่เป็นมัดๆนี่คือ
หลดบัวจ้ะ
ไม่ใช่
หลดบัว
เขาเรียกอะไรนะ
หลดบัวไหลบัวก็ได้
คือไหลบัว
ไหลบัวนั่นแหละ
อ๋อแล้วทำไมบางที่อาจจะเรียกไหลบัวบางคนอาจจะเรียก
หลดบัว
หลดบัว
ได้หมด
ที่ว่าขายดีเนี่ยขายดีขนาดไหนอะฮะไก่ประมาณกี่กิโล
ต่อวัน
หมูประมาณกี่กิโลต่อวัน
ไก่ก็60 โล
ปลา
100 กว่าโล
โอ้โหขนมจีนล่ะ
ขนมจีนก็100 กว่าโล
คุณแม่
พุงปลาล่ะ
คือท้องปลาเนี่ยมันแยกจากส่วนนี้มาใช่ป่ะอันนี้เป็นหางนะ อันนี้คือท้องปลา
ค่ะ
อันนี้คือส่วนกลาง มีหัวอีกแต่ไม่ได้เอามาวันนี้
เขาแยกส่วนจะมีหม้อหนึ่งสำหรับพุง ท้องมันแล้วก็อีกหม้อหนึ่งก็เป็นหาง
เป็นหาง
อีกหม้อหนึ่งก็เป็นหัวใช่ทั้งหมดมีกี่หม้อนะเวลาเราไปเราเคยไปร้านพี่แหม่มมาแล้ว
ก็มี6-7 หม้อ แต่ว่ามันจะมีแบบพอหมดก็เติมมันมีหม้อที่ไว้คอยเติมอีก
เรียกว่าขนมจีนแกงป่าเหรอ
แกงป่า
หนูก็เพิ่งเคยได้ยินนะ
ไม่ใช่น้ำยาป่านะแกง
ใช่ไหมเจ๊เนาะหนูไม่เคยเห็น
กินนะ
อันนี้ไม่ใส่ปลาร้าเป็นแกงป่าที่ไม่ใส่ปลาร้า
ไม่คือเจ๊แหม่มส่วนใหญ่แล้วที่เรากินกันก็เป็นน้ำยาป่านะเจ๊เนาะแล้วก็เป็นน้ำยาน้ำพริกหรือกินกับแกงเขียวหวานนะคุณแม่
มาลองดูชิมไหมเจ๊แหม่มคะหนูแหม่มขอตีน
พี่แหม่มคะแล้วไอ้ตีนเนี่ยมันต้องแบบที่แบบเปื่อยๆเนาะ
เปื่อยมาก
พี่ต้องนานกี่ชั่วโมง
พี่หนูแหม่มจะรู้ดี กินบ่อยกิน
รู้ดีใช้คำว่ารู้ดี
ตีน
ทำไมรู้ทุกบ้านเลยเนี่ย
ทำไมเรารู้ทุกบ้าน
ตอนนี้ฉันจะชิมแล้วนะไม่ต้อง
ก่อนการรู้ดีในแถวบ้านเราเขาเรียกว่าอะไรนะฮะ
ต้องขออนุญาตชิมเลยนะ
เผ็ดเดิมเผ็ดเหรอ
รสชาติจัดจ้าน รสชาติเข้มข้นและนัว จริงๆพี่ตั๊กถ้าพี่ตั๊กไม่กินจะเสียใจมากเลย อันนี้เป็นอีกหนึ่งอย่างที่คุณผู้ชมถ้ายังไม่ได้กินอย่าเพิ่งหนีตายไปก่อน
อย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ตีนเปื่อยนะ
อร่อยมาก ใครเคยกินโหลดบัวมามั่งน้องแบบเป็นคนกินไม่เป็นกินเป็นไหมคะ
อร่อยแม่
อร่อย
วิธีการคือเขาจะเอาต้มลงไปในน้ำแกงเลย
ลวกอะลวก
เหมือนลวกใช่ไหมคะพี่แหม่มคะ
เหมือนถ้าคนบางคนเขาเอากรอบๆก็เอาลวกแล้วขึ้นเลย
ขึ้นทันทีเลยไม่ต้องต้มนานเนาะ
บางคนก็เอานิ่มๆก็ปล่อยไว้ก่อนแล้วค่อยมาเอา
ฮะแล้วเสร็จแล้วไงรู้ไหมน้ำของน้ำแกงอ่ะจะเข้าไปอยู่ในก้านบัวอันนั้นนะพอกินแล้วนะน้ำซุปอยู่ข้างในโอ้โหคุณขาแล้วมันกรอบกรวบด้วยอร่อยมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวจะลองกินไหลบัว
พี่แหม่มขาเห็นบอกว่าบางคนเนี่ยมาไกลมากขึ้นเครื่องบินมา
จากขอนแก่น
เพื่อที่จะมากินแล้วก็กลับ
มารวมตัวกันมาก็8 คนเนี่ยชวนกันมาก็เคยกินประจำไงเคยกินของเราประจำ
ค่ะ
พอมากินแล้วก็ซื้อกลับนิดหน่อย
แต่ได้ยินมาว่ากว่าจะมาขายดีแบบนี้ก็เคยมีคนสมเพชเราเหรอ
มันไม่มีบารมีไม่เกิดค่ะพี่แหม่มเขาบอกไว้ช่วงหน้ามาฟังกันค่ะว่าใครหนอสมเพชพี่แหม่มสักครู่ค่ะ
ร่วมทำมาหากินโดยคิวติน hair tonic serum เซรั่มช่วยดูแลเส้นผม
แต่ได้ยินมาว่ากว่าจะมาขายดีแบบนี้ก็เคยมีคนสมเพชเราเหรอ
ใช่ มีตอนมาขายใหม่ๆแต่เขาก็ไม่พูดให้ฟังนะ
แล้วพี่แหม่มรู้ได้ไง
ก็คือตอนหลังมาที่เราขายดีแล้วนี่แหละก็คือแบบว่าเขาก็บอกว่าตอนแรกเห็นนะนั่งขายกับแฟนสองคนอย่างเงี้ยเขาบอกว่าสมเพชน่าดูเลยบอกว่าเราเคยทำโรงงานใช่ไหมแล้วมานั่งขายช่วงนั้นไม่ค่อยมีคน
ใช้คำว่าสมเพชได้เหรอ
สมเพชเขาบอกสมเพชก็เพื่อนกันนี่แหละเพื่อนกันแหละแต่เขาก็เล่าให้เราฟังทีหลัง
คือพี่แหม่มกาแฟเนี่ยคุณผู้ชมทำงานโรงงานพอเวลาจะขายทีเนี่ยรู้แล้วตัวเองมีสูตรนี่แหละแต่พอจะขายแอบขาย
แอบขาย
ทำไมกลัวคนมาซื้อไง
ก็ช่วงนั้นอ่ะเราก็ทำงานแล้วเนาะก็อยากแบบ มีรายได้ตอนแรกก็เอาทำข้าวทอดปลาไปอะไรของเราอย่างเงี้ยแต่พอเราหลังมาก็คิดกับแฟนว่า เราลองทำอันเนี้ยชอบกินก็ช่วยกันคิดอ่ะคนนั้นคิดได้นี่คนนี้คิดได้นั้นจนมาเป็นแบบเนี้ย
เห็นบอกว่าร้านเราอ่ะมีนักร้องมาเจิมอ่ะถึงได้ดังขึ้นมาได้
มีใครบ้างนะมีใครบ้าง
ตอนแรกไทยธนาวุฒิกับแช่มแช่มลำ
โอ้เหรอ
ก็คือเราไม่รู้จักเลยนะตอนแรกอะหมายถึงว่าเราก็ขายก้มหน้าก้มตาขายคือเขามาชิมเขาตีกอล์ฟเพราะแคดดี้อะไรเงี้ยก็จะบอกเขาไงว่า
ให้มากินตรงนี้อร่อย
กินมานานมากเลยกินมาเรื่อยอะจนเพื่อนบอกว่าเนี่ยนักร้องมากินไม่รู้เรื่องเลยจริงๆแล้วอะไม่ได้มองเลยไม่ได้มองว่าใครเป็นใคร
มารู้ทีหลังเหรอ
มารู้ทีหลังแล้วตอนหลังก็มาเป็นขาประจำเรา ก็รู้จักกันก็คุยเขาก็มา
ก็เลยรู้เลยว่าอ๋อนี่แหละก็นักร้องแต่หน้าเขาจะเหมือนพวกยามนิดนึง
นี่ยังไม่เห็นเล่าเลยว่ารสชาติเป็นยังไงเป็นเหมือนที่คุณแม่ล่ำลือไหม
รสจัดมากคุณแม่
เห็นไหมพี่ตั๊ก
นี่ขนาดเขาบอกเขาไม่ได้ใส่ปลาร้านะคุณแม่
ไม่มีไม่มี
กินได้
พี่ตั๊กเขาบอกไงป่ะคุณแม่คุณแม่หนูอะไม่กินปลาเพราะว่าปลามันอยู่ในน้ำแกงอะมันคาว
แต่ปลาที่นี่ไม่คาวนะเขามีเคล็ดลับ
นี่ใช่
แต่ไม่คาวจริงๆค่ะและอร่อยนัว จัดจ้านมากค่ะ
อร่อยไหมเด็ดมากเลยอะ
เจ๊แหม่มเนี่ยเห็นบอกว่าเป็นขวัญใจของคนบริเวณนั้นเลยเพราะว่าเราจะรู้หมดเลยว่าคนนี้ชอบกินอะไร
พอลงรถมาเดินมาเนี่ยรู้แล้วว่าคนไหนกินยังไง
จำได้
เพราะส่วนมากจะเป็นขาประจำแต่ก็จะบอกต่อๆกันไปจนแบบทั่วประเทศอะตอนนี้ก็คือทั่วประเทศ
ขายได้ประมาณสักเท่าไหร่วันๆประมาณก็ได้
ก็ประมาณ 40,000 กว่าบาท 30,000 กว่าบาทแต่ลงทุนเยอะ
เหรอ
แต่ลงทุนเยอะลงทุนเยอะมาก
คนเยอะค่ะเขาใช้ลูกน้อง
อ๋อมีลูกน้องอีกอ่ะ
ใช่ต้องมีคนช่วยค่ะ
ก็ไม่มีใครก็ลูกหลานเราก็
ลูกหลาน
มาแจกงานกันมาแจกงานกัน
แต่พี่แหม่มในใจบุญนะคุณแม่ค่ะเขาบอกเลยนะเด็กไม่มีตังค์เนาะ
ให้กินฟรีเหรอ
เด็กนักเรียนบางทีอ่ะ เข้ามาเราเคยเป็นเด็กเนาะเราเคยเป็นเด็กแล้วเราก็เคยจน
ทุกคนเคยเป็นเด็ก
แล้วเราเคยไม่มีตังค์บางที
เราเคยลำบากมาก่อน
ใช่เหมือนมากันเป็น10อย่างเงี้ยกิน7คนกิน6คนเรารู้เลยว่า 2-3 คนนั้นไม่มีตังค์ เราก็ตักให้ตักให้น้อง
แล้วพี่แหม่มขายจานเท่าไหร่ครับตักหนึ่งเวลาจาน
35
35 บาท
จานละ35
เมื่อก่อนก็ขาย35ใช่ไหมหรือว่า
ไม่ใช่ตอนแรกเลยก็20ขึ้นมาเป็น25 3
ขึ้นมาเรื่อยๆเนาะ
35
ขายทุกวันไหมพี่แหม่ม
ขายทุกวันค่ะหยุดวันจันทร์
อยู่วันจันทร์วันเดียวอย่าไปวันจันทร์นะคะวันจันทร์ก็ไปเที่ยววัดไปไหว้หลวงพ่อได้เพราะว่าพี่แหม่มเขาอยู่ใน
วัดบางแขม
ที่วัดเลยแล้วผักอันนั้นนะคะคุณสามารถกินได้ไม่อั้นนะ
อ้าวเหรอ
ใช่ไหมพี่แหม่ม
ฟรีผัก
ผักฟรีจ้ะ แล้วแต่จะหยิบไปเลย
แล้วจะหยิบเลย
หมดคือหมดกันไป
ทีมงานเอาไป
คือลงทุนให้ทีเดียวตอนเช้าถ้ากินแล้วไม่เหลือเผื่อเพื่อนคนอื่นเพื่อนคนอื่นก็ไม่ได้กิน แค่นั้นเองเฉพาะลงทุนค่าผักอย่างเดียวต่อวันกี่พันพี่แหม่ม
มันจะมีช่วงผักแพงผักถูกนะเคยมี 4,000 กว่าก็มี 3,000 กว่าก็มี
ต่อวันเหรอ แค่ผักกันเหรอ
ใช่
ผักเฉพาะผักดองอย่างเดียว
คุณคิดดูสิ
800
เขาขายได้วันละ 30,000 40,000 ที่เขาบอกเมื่อกี้ค่าของเท่าไหร่ค่าผักก็ปาเข้าไป 4,000 แล้วหลดบัวค่ะมีให้กินทุกวันไหมพี่แหม่ม
ทุกวัน
พี่แหม่มนี่แพงมากเลยหลดบัว
หลดบัวถ้าเป็นแบบว่าอ่อนๆที่ว่า
เหรอคะพี่ไฮ
มันจะมีสีเหลืองๆมันจะกรอบมากอันนี้จะแพงกว่า
ที่เขากินกับส้มตำใช่ไหม
ใช่ใช่
แกงส้มก็อร่อย
แต่คนติดใจนะหลดบัวเนี่ย
ใช่อร่อยพวกหนูก็ชอบ
ที่นี่เขาเป็นวิธีของเขาอย่างเดียวเลยนะเขาจะเอาลงไปจุ่มในน้ำแกงเดือด
แล้วไอ้น้ำแกงอะคุณแม่มันจะเข้าไปในหลดบัวไงแล้วเรากัดน้ำ
มันชุ่มชุ่ม
ชุ่ม
เพราะในมันโพงไงคุณแม่อย่างเงี้ยอร่อย
พี่แหม่มเห็นบอกว่ามีคนมาขอเรียนเราให้ไหมสอนไหม
ให้เฉพาะคนที่ว่าอยู่ไกลๆกันหน่อย ถ้า
สมมติอยู่คนละจังหวัดนี้ก็ได้คุณแม่
ใช่ใช่
เดี๋ยวมาเปิดร้านติดกันทำไงอ่ะ
ก็ใช่สิ
แต่ว่าก็ให้นะแต่ว่าขอให้อยู่กันคนละที่หน่อยนะอะไรเงี้ยใจดีเนาะ
ก็ติดต่อได้ก็ต้องจ่ายตังค์สิคะจะมาเรียนฟรีไม่ได้นะคะ
จ่ายตังค์ค่ะ
จ่ายตังค์ค่ะเคยมีไปเปิดร้านเหมือนกันใช่ไหมมีไหมมีคนมาเรียนไปเปิดร้านยัง
ก็มีก็ขายได้เรื่อย
ๆเขาก็ขายได้ใช่ไหมเห็นไหม จะบอกว่าเป็นแฟรนไชส์ก็ไม่เชิงแต่แค่พี่แหม่มแกคงอยากจะสอนให้แต่ว่าต้องเสียตังค์นะคุณผู้ชมขาเพราะว่าอันนี้ก็คือเป็นวิชาชีพอาชีพของเขา
ค่าเรียนแพงไหมพี่แหม่ม
ขอปิดเป็นความลับเนาะขอปิดเป็นความลับเนาะ
โทรไปถามคุณผู้ชมโทรไปถามแหมเดี๋ยวนี้มีความลับ เดี๋ยวนี้มีความลับ
แล้วเป็นไงอ่ะจากสาวโรงงานแล้วประสบความสำเร็จกับการเป็นแม่ค้ารู้สึกยังไงบ้าง
เหมือนว่าเรามีอาชีพของเราเองเนี่ยเราไม่ต้องไปรับจ้างอะไรใครเราอยากขายก็ขาย
อยากหยุดก็หยุด
เราเหนื่อยเราก็หยุดแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ เรามีอาชีพให้ลูกให้หลานเรา
เดี๋ยวพี่ชื่ออะไรนะ
แหม่ม
ลูกงงเลยสองแหม่มเลยอะ พี่แหม่มเนี่ยถ่ายทอดวิชาให้ลูกหลานไหม
เจ๊แหม่ม
ถ่ายทอด
ถ่ายทอดนะอย่างนี้ก็ค่อยยังช่วยหน่อยเพราะว่ายังมีคนสืบต่อ
ใช่ อร่อยอร่อยแบบนี้มีกินที่เดียวที่นครปฐมคุณผู้ชมค่ะแล้วเด็ดแล้วไปเจอแม่ค้าคนนี้นะเจ๊แหม่มนะ
ใจดี
เป็นอีกคนหนึ่งที่ดิฉันต้องสนับสนุนนางจนกว่าเราจะตายจากกันอ่ะตอนนี้เรากลายเป็นเพื่อนกันไปแล้วเพราะอะไรรู้ป่ะมีอะไรก็แวะไปหาหิวก็แวะไปกินตั้งแต่เช้าไปได้จนถึงกี่โมงนะที่เราเลิก
ประมาณบ่ายๆก็ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์นี่นะคนจะเยอะมากนะก็
หมดเร็วเหรอ
หมดเร็วสุดคือ 11:30 นออกมา 9:30 นนะ
9:00 น 11:00 นหมดแล้วว่ะ
11 โมงหมด
ตักกันเป็นมือระวิงเลยสิ
ใช่ตักไม่ได้หยุดเลย
เป็น100 กิโลอ่ะหนูแสดงว่าขายดีมากนะ
ใช่
สุดยอดเลย
ก็มาช่วยกันหมดอะลูกหลานใครแวะไปนครปฐมแถวแถววัด
บางแขม
วัดบางแขมคุณผู้ชมแวะไปชิมได้นะคะเขาอยู่ในพื้นที่วัดเลยจอดรถสบายมาก
อ๋อเหรอคุณแม่
ใช่
ไม่ได้อยู่ในวัดนะ
ไม่ได้อยู่เราอยู่ติด
โซนเหมือนว่าเราอยู่หลังถนนวัดอีกทีนึง
คุณผู้ชมเราแอบจอดวัดเลยจอดวัดเลย
จอดเยอะ
หลวงพ่อไม่ว่าแวะทำบุญด้วย
จริง
ถ้าสีสาวไปเนี่ยคือฟรี เพราะว่าชอบมากชอบทั้งสี่คนเลย
แล้วนครปฐมใกล้ๆเดี๋ยวทุกคนไปบ่อยๆเลย
วันนี้ขอบคุณทุกคนนะคะในทีมของเจ๊แหม่มแล้วก็ขอบคุณเจ๊แหม่มด้วย
ขอบคุณนะคะพี่แหม่มขอให้รวยยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นไปอีกนะพี่แหม่มนะ
ความอร่อยของเราไม่ได้หยุดแค่นี้คุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูว่าความแซ่บจะมีอะไรอีกบ้างสักครู่เดียวค่ะ
ทำมาหากินผู้หญิงทำมาหา
ร่วมทำมาหากินโดย G Plus Sneaker Unlock Your Style ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารถังเช่าผสมมัลติวิตามิน B
ตายแล้ว
เปลือกก็ทิ้งไปสิอย่ามาใส่ชามทำไมวะ
โอ้โหหล่อมากเลย
โอ้ย
อะไรคุณแม่
เป็นสาวเป็นนางหน้าตาก็สวยใส่เสื้อผ้าก็ดีดูดีทำไมทำรกอย่างนี้สกปรกมากถ้าในโลกนี้มีคนแบบคุณนะตายพอดีขยะล้นโลกเลย เศษอาหารเดี๋ยวนี้มันสามารถที่จะกำจัดได้ด้วยเครื่องกำจัดเศษอาหาร
เนี่ยรู้ไหมเนี่ยเราเดินเข้ามาเนี่ยเหมือนอะไรเนี่ย
เหมือนอะไรคะ
เหมือนแม่เล้ามาตาม
อย่างนี้กำจัดได้ไหมอ่ะ
กำจัดได้สิทำไมคุณเป็นคนอย่างนี้เดี๋ยวเอาเครื่องมาให้ดูเดี๋ยวแต่กวาดก่อนได้ไหมเก็บก่อนได้ไหม
ได้
เด็กๆเอาเครื่องเข้ามากวาดใส่ไว้ลูกไปกวาดกวาดกวาด นี่
โอ้โห
อันนี้ชื่อเครื่องว่า Cycle by แหม่มบ๊อบ
นั่น แหม เครื่องนี้มันดียังไงคุณแม่จ๋า
โอ้โหอันนี้ต้องถอดหน้ากากเล่านิดนึงนะคะ
เอามาทำอะไร
เป็นนวัตกรรมที่เราตามหามานานแสนนานเดี๋ยวให้คุณลูกค้าเข้ามาอธิบายดีไหมคะเพราะว่าคุณลูกค้าของเขาเขาจะเป็นเจ้าของเครื่อง
อ๋อเหรอ
ขอเชิญคุณลูกค้าค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะคุณลูกค้า
จะให้คุณลูกค้ามาอธิบายเหรอ
คุณลูกค้า
ขยะที่บ้านอาหารเศษที่เราทิ้งทุกครั้งเราทิ้งโลกโลกหนึ่งสองมันเหม็นบ้านสามต้องมีธุระ เอาขยะออกไปข้างนอกบางครั้งมันแตกมัน
น้ำไหล
รั่วมันเหม็นเน่ามันมีแมงสาบมันมีมดมันมีหนูมันมีสารพัดอย่างพอดีเราเจอเครื่อง Food Composter
หรือภาษาไทยเรียกว่าเครื่องกำจัดเศษอาหาร จริงๆ นวัตกรรมอันนี้มีต่างประเทศเขาใช้กันมาเยอะอย่างเกาหลีเองเนี่ยทุกบ้านน่าจะเป็นกฎหมายนะคะน่าจะเป็นกฎหมายว่าเศษอาหารเนี่ยคุณจะต้องทิ้งลงเครื่องนี้ แล้วเครื่องนี้จะเป็นนวัตกรรมที่ใช้ความร้อนและจุลินทรีย์คู่กัน จะย่อยสลายเศษอาหารที่คุณทิ้งไปในแต่ละวันเนี่ยให้กลายเป็นดินผลพลอยได้ดินเหล่านั้น เอาไปผสมดินอื่นให้เป็นปุ๋ยได้อีกด้วย
ได้
ที่บ้านเราอันนี้เราอยากจะมาชวนคุณผู้ชมเนี่ยทำให้โลกนี้เนี่ยปราศจากขยะที่เป็นเศษอาหารเมื่อวานนี้เราเทลงไปอยากดูไหมว่าเป็นยังไงเดี๋ยวเอาเศษอาหารมาดูก่อนเราเอาเศษอาหารจากกองถ่ายนะกลับไปบ้านเป็นแบบนี้กรองเอาน้ำออกแล้วเทลงไปวิธีการเทไม่ได้ยุ่งยากเลย
แกะให้ดูเลย
อ๋ออย่างนี้เป็นอย่างนี้
อันนี้แค่วันเดียวนะ
ใช่เมื่อวานเราเพิ่งเอาไปเมื่อวาน
แต่มันไม่เหม็นนะคุณแม่
ไม่มีกลิ่นมันเป็นกลิ่นจุลินทรีย์ค่ะแล้วคุณตักนะเวลาคุณตักให้มันถึงขีดแดงเดี๋ยวป๋าชี้ขีดแดงให้ทุกคนดู
ถ้ามันเต็ม
ถึงขีดแดงแล้วเราทิ้งไว้ 24 ชั่วโมงมันจะแห้งร่วนซุยเป็นดินเลยแล้วเราก็โกยไปใช้งานต่อได้เลย
อันนี้เมื่อวานคุณแม่ใส่ไปประมาณเท่าไหร่
ในหนึ่งเครื่องการทำงานของเขาสามารถใส่ได้ต่อวันได้3กิโลถ้าเกินนั้นเนี่ยมันจะทำให้เครื่องทำงานหนักเกินไปเนื่องจากว่าเครื่องถูกออกแบบมาให้รับได้วันละ3กิโล แล้วไม่ต้องตักทุกวันนะหมายถึงว่าไม่ต้องตักดินออกทุกวันจนกว่ามันจะร่วนซุยเป็นขีดแดงแล้วทิ้งไว้24ชั่วโมงแล้วเราค่อยตักถ้าคุณซื้อเครื่องมาใหม่ๆนี่
มีจุลินทรีย์เหรอ
มันจะมีจุลินทรีย์ให้1ถุงใช่แล้วคุณเทจุลินทรีย์ลงไป
1ครั้ง
แล้วก็ให้น้ำเปียกนิดหน่อย
800 มิลลิลิตร
แก้วหนึ่งเล็กๆไม่ต้องเยอะมากแล้วก็ค่อยๆเทอันนี้เป็นหัวเชื้อจุลินทรีย์ที่ใส่ลงไป
เยอะไหม
เทหมดเลย
ใส่หมดเลย
หมดเลยแล้วเวลาตักออกให้เหลือเวลาถึงตรงนู้นให้เหลืออยู่นิดนึงให้มันมีเชื้อมันแล้วเสร็จแล้วเราเทอาหารไปเขาก็ทำงานเหมือนเดิมข้อจำกัดคือไม่ให้ใส่น้ำห้ามใส่น้ำเด็ดขาดและอาหารที่ไม่ย่อยคือพวกโปรตีนทั้งหมดอย่างเช่นกระดูกเปลือกไข่หรือว่าท่อนซุงอ่ะไม่สามารถที่จะใส่ลงไปได้มันไม่ย่อยมันนานมันใช้เวลานานทุกครั้งคุณผู้ชมรู้ไหมว่าหนุ่มแบบมากองถ่ายอ่ะแล้วเศษอาหารจะเหลือหนุ่มแบบไม่รู้จะทำยังไงหนุ่มก็เลยใช้วิธีการใส่ถุงคือเด็กๆ
เอากลับไปบ้านเหรอ
จะเอากลับไปบ้านแล้วก็เนี่ยเมื่อวานก็เอาไป 3-4 โล
โอ้เอ็นดู
แล้วก็เอากลับมาตรงนี้พอใส่ลงไปอย่างนี้แล้วเดี๋ยวเราปิดฝา
แค่นี้เหรอ
แค่นี้เองไม่มีอะไรเลย
เดี๋ยวมันทำงานมันเอง
ป๋าบอกสิว่าเขาทำงานด้วยระบบความร้อนแล้วก็อะไรอีกบ้าง
อุณหภูมิข้างในก็40 องศา ไอ้เขาจะมีไฟ UV ไอ้เขาจะมีน้ำจุลินทรีย์ปั่นไปเรื่อยๆเสียบไฟเหมือนตู้เย็นทิ้งไว้เลยไม่ต้องทำอะไรอีก
คือเราไม่ต้องไปยุ่งกับมันเลยเสียบ
ไม่ต้องทำอะไรเลย
มีหน้าที่ทิ้งแล้วก็รอตักออกเท่านั้นถ้าอยากได้คุณผู้ชมขาปกติแล้วเนี่ยถ้าคุณผู้ชมไปซื้อที่อื่นนะหนุ่มแบบบอกเลยว่าไม่มีที่ไหนราคาถูกเท่าที่นี่แล้วคุณจะต้องมี 33,000 35,000 60,000 ถ้าคุณสั่งและโทรตอนนี้คุณหยิบมือถือขึ้นมาก่อนเลยคุณหยิบมือถือขึ้นมาแล้วกดมาที่ 061-193-2356 ย้ำนะคะ 061-193-2356 ซื้อตรงนี้และเดี๋ยวนี้ 29,000 บาท
ไม่แพงนะ
คุณจองก่อนเลยแล้วคุณจองก่อนเลยคือเราสามารถขายให้คุณในราคานี้ได้เพราะว่าเราสั่งเนี่ยเราสั่งมาทีละหลายเครื่องแล้วเรารวมตัวกันสั่ง 29,000 ซื้อเดี๋ยวนี้และโทรเดี๋ยวนี้ที่เบอร์
061-193-2356
เข้าใจไหมคะ
เข้าใจ
ขึ้นหน้าจอให้ด้วยดีกว่า
อีกทีไป
อีกที
เบอร์โทร
061-193-2356
ตั้งแต่เราใช้เครื่องนี้มาเราใช้มาสักพักแล้วคุณผู้ชมค่ะแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากจะบอกเพื่อนอยากจะบอกคนที่เรารักอยากบอกทุกบ้านว่าซื้อเถอะมันโคตรคุ้มเลยคุณซื้อมือถือเครื่องหนึ่ง 40,000 60,000 50,000 แต่คุณได้แค่โทรแต่อันเนี้ยมันกำจัดภาระที่เรากำลังจะผลักให้โลกเนี่ยมันยิ่งหนักขึ้นเป็นขยะขึ้นเหม็นขึ้นเชื้อโรคมากขึ้นแล้วคุณได้อันนี้ที่สำคัญผลพลอยได้คุณได้ปุ๋ย
ชอบน่าสนใจนะคะสนใจก็สามารถโทรติดต่อได้นะคะ 061-193-2356 32356 รีบๆจองนะคะ เราจะได้สั่งกันทีเดียว
จะได้รวมมัดกันทีเดียวเลย
ขอบคุณนะคะป๋าแล้วก็คุณแม่ที่เอานวัตกรรมดีๆนะมาฝากพวกเราแล้วก็คุณผู้ชมด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ อย่าลืมนะโทรไปบอกด้วยว่าอันนี้โปรโมชั่นได้จากรายการผู้หญิงทำมาหากินด้วย
29,000ไม่แพงเลย
นะคะ
คำคมของเราวันนี้นะจ๊ะ
นะจ๊ะคำคมของเราวันนี้นะคะ ถ้าอยากรวยก็ต้องไปหาไอ้ไข่ อยากมีเงินใช้ก็ต้องดูผู้หญิงทำมาหากิน
วันนี้เวลาหมดแล้วนะจ๊ะ พวกเราทั้ง 4 คน 5 คนลาไปก่อนนะคะ ผู้หญิงทำมาหากินวันธรรมดานะคะบ่ายโมงจันทร์ถึงศุกร์ส่วนผู้หญิงทำมาหากินปังปังปังวันเสาร์นะคะ 11:45 ไว้เจอกันค่ะ
สวัสดีค่ะ
เราคือผู้หญิงทำมาหากิน ผู้หญิงทำมาหากินทำมาหากินทำมาหากินผู้หญิงทำมาหากิน
คุณจะได้รู้เรื่องของพวกเราก่อนใคร ถ้ากดติดตามตรงนี้ค่ะ